มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ Mazda สอง ปี สองพันสิบ ออโต้ ห้า ประตู สวยๆ สีเงาแวบๆ เอฟ ซี ฝากขายนะจ๊ะ คันนี้บอกเลยว่าสวยงามพระรามแปด พระรามเก้าจริงๆนะครับ ต้องไม่ควรพลาดคันนี้ พี่ก๊อฟฝากไว้เท่าไหร่จ้าน้องเอ็ก
จัดไปครับผมพี่ก๊อฟบอกมาว่าหนึ่งแสน
สวัสดีครับน้องเอ็ก
แล้วตอนนี้พี่ก็สวัสดี เอฟ ซี มากๆครับผม
โอ้นี่ยังขับกันไม่เลิกเลยตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ
ใช่พี่ ถูกต้อง
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอเราได้ครับผม
วันนี้บอกเลยว่ามีแคมเปญดีๆ
ใครพี่
รถบ้านฝากขายอีกแล้วนะครับเอฟ
ถูกต้อง
ซี เรานะ ที่พี่ก๊อฟนะ
ใครพี่
สุดสวยแห่งประชาธิปไตยของเรานะครับผม
ครับผม
ก็ได้นำรถยนต์ Mazda สอง มาฝากขายไว้นะ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆ คันนี้เป็นปีอะไรครับน้องเอ็ก
เป็น Mazda สองปีสองพันสิบออโต้ครับผมมือเดียวป้ายแดงครับพี่
สวยๆเลยเนาะ
แล้วไมล์แสนสี่ต้องบอกว่าพี่ก๊อฟนี่ใช้งานมาน้อยมากๆครับพี่
แสนสี่เองเนาะ
ถูกต้อง
สีนี่คือเงาแวบ
จริงๆครับผม
ทั้งคันเลยนะ
น่าจะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วผม
เป็นห้าประตูด้วยนะครับริ้วรอยไม่มีเลยนะครับผม นี่จิ้งจกตกใส่ไม่ได้เลยนะ
ทำไมครับ
ลื่นหัวแตกเลยน้องเอ็กเงาขนาดเนี้ยเพื่อนๆดูสิเนี่ยดู
เหงาจริงเลย
ยังเงาปะล่ะ เนี่ย
แหมสันตรงดิกเลยครับผม
จิ้งจกหล่นใส่เนี่ย
ใช่ไหม
เกาะไม่ได้ลื่นหัวแตกบอกให้เลย นี่เรื่องจริง แล้วก็ไม่มีชนหนัก แล้วก็ไม่มีจมน้ำด้วยนะครับ
มั่นใจได้ครับผม
คันนี้ไม่มีน้ำเข้าฮะ มีน้ำออกอย่างเดียว
ใช่ อืม
<laughs> หยอกหยอกหยอกห้าประตู
ครับผม
สวยๆกันเลยทีเดียวนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเสียงด้วยนะครับ ใช้เสียงเยอะไปหน่อยนะฮะ ขายดีไปหน่อยครับ คุยลูกค้าไม่หยุดเลยครับวันๆหนึ่งเนี่ยฮะ นี่ครับผม สวยกันเลยทีเดียวเชียว เห็นไหม ไฟหน้าก็ยังใหม่อยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่แต่อย่างใดนะครับ พี่ก๊อฟก็ใช้น้อยมากเลยครับ ส่วนใหญ่ก็ ขับไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับผม ไม่ไกลกันเลยทีเดียวนะ วิ่งน้อยด้วยนะครับ รถสวยนะครับ คนก็สวย ภายในก็สวย ขอดูภายในหน่อย สวยงาม พระรามแปดพระรามเก้าจริงๆ วันนี้ไปได้นะ รถไม่ติดวันอาทิตย์นี่ฮะสวิตช์กระจกใช้ได้ ปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับผม ขอเสียงนิดนึงครับผมน้องหลัง โอ้โห นี่รถหรืออะไรนะเนี่ย
ติดชึ่งเลยพี่
ติดฉลึงนี่สตาร์ทแบบมีแอร์ด้วยนะ เพื่อนๆดูเห็นไหม
ว้าว
นะครับ รอบเริ่มไม่มีฉุดนะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะนะครับแต่ว่าพี่ก๊อฟเนี่ยใช่แต่เขาเอา
ใช่ของมาด้าเลยนะพี่
พี ยู เนี่ยมาหุ้มใส่นะครับไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้เบาะรถไม่ขาดนะ
ครับผม
หุ้ม พี ยู เฉยๆนะครับพวงมาลัยเป็น
ใช่ครับ
เอ บี เอส นะครับ แล้วก็เป็น Airbag ด้วยแล้วผมไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆนะครับคอนโซลคอนโซลก็เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ขายแสนกว่าบาทนะ
ใช่
ไม่แพงเลยคันนี้ น่าใช้ด้วย นี่รถบ้านของจริงเลยนะครับเพราะจอดในบ้านครับ
จริง ครับ
ครับผม ถ้าอยู่ในคอนโดจะเป็นรถคอนโดครับผม อันนี้รถบ้าน
อืมครับผม
ตลกไหม
มีกล้องหลังด้วยนะ
มีกล้องหน้า นะครับ
ใช่
สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสองแถวหน่อย
แถวสองครับผม
รับหน่อย
แถวสองแถวสอง
สามเล่น ขอบคุณครับ แผงประตูหลังสวยนะ
มาช้าแต่มานะ
แล้วก็เป็นเบาะผ้านะเพื่อนๆ
ใช่พี่
ก็ถือว่ายังสะอาดอยู่นะ ก็ยังไม่ได้แบบ
ใช่
แบบเป็นรอยเยอะแต่อย่างใดนะ
บอร์ดตัวนี้ พับได้ครับพี่บอร์ดตัวนี้สองตัวใช่
พับได้ด้วยครับ ขอดูนิดนึงอ๋อกดปุ่มตัวนี้ใช่ไหม
กดบอร์ด ต่อ
อ๋อ สามารถที่จะใส่ของเพิ่มเติมได้นะครับน้องเอ็กซ์สุดยอดเลยนะครับ ขอดู ฝาท้ายหน่อยครับข้างหลัง วันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์เท้าอะไรใช่ไหม วันนี้น้องบีมหยุดนะ
ครับ
ติดถ่ายละครกัน ท้ายถือว่าสวยสะอาดนะดูซะก่อนเพื่อนๆ
ใช่พี่
ดูความเดิมเลยฮะ น้ำมันล้วนนะ ไม่เคยติดแก๊สด้วย
ใช่
นะครับ สวยๆเลยครับ แล้วก็มีไล่ฝาหลังด้วย
อืมไรฟ้าครับผม
เนี่ยฟิล์มเฟิร์มก็ยังใหม่อยู่นะครับ ขอดูยางอะไหล่หน่อย
ตื่นตื่นตื่นอื้อหือ
ทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้ด้วยพี่ก็รอลุ้นอยู่
จะเดิน รุนหน่อยครับผม
ยางอะไหล่ เดิมๆดูแต้มสีโรงงานยังอยู่เลย
เนียนมาก
ได้ใช้มั้งหรือเปล่าดีกว่า
ครับผม
ใหม่อ่ะนะสวิตใช้ได้ไหมอ๋อยังใช้ได้อยู่เลยเพื่อนๆ
จริง
Amazing Thailand
ครับ
อ่ะไปดูห้องเครื่องกันจ้าที่รักคันนี้ภาษีหกเจ็ดนะใช้กันยาวๆเลยนะจ๊ะต่อมาเรียบร้อยรถใช้งานอยู่ฝากระโปรงก็ยังใสเลย ปิ๊งปิ๊งรถเดิมจริงๆเสียหนี้กระไรคันนี้บอกเลยเนี่ยแทบไม่ต้องดูอะไรมากเลยนะจ๊ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เดิมทุกกระเบียดนิ้วนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ นะครับรถเราตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเครื่องยนต์ดีนะครับไม่เคยติดแก๊สด้วย
ครับผม
โอเค ยนต์โฉมกันหน่อยดีกว่า มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ Mazda สองปีสองพันสิบ ออโต้ห้าประตูสวยๆสีเงาแวบๆ เอฟ ซี ฝากขายนะจ๊ะคันนี้บอกเลยว่าสวยงามพระรามแปดพระรามเก้าจริงๆนะครับ ต้องไม่ควรพลาดคันนี้พี่ก๊อฟฝากไว้เท่าไหร่จ้าน้องเอ็ก
จัดไปครับผมพี่ก๊อฟบอกมาว่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพอครับผม
ตุ้ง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 
แล้วก็ออกรถหนึ่งพันบาทครับพี่พีผ่อนสบายๆเดือนละสี่พันครับผม
สบายๆเลยเนาะ
ถูกต้อง
นี่ก็จะปีใหม่แล้ว
เหมาะนะเหมาะเหมาะกับช่วงนี้มากพี่
ใช่ เอฟ ซี ต้องรีบแล้วนะเอฟ ซีต้องรีบแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ปีใหม่นะโปรโมชั่นเราเยอะแยะมากมายนะ
ครับผม ใช่ ใช่พี่
ขอแอบดูจริงก่อน ช่วงแวบ
ไม่ว่าจะใกล้ไกลนี่ กินขาดครับผม
โอ้โห มาด้าสวยจริงๆเลยครับผมมีอะไรสาย เอฟ ซี ไหมจ๊ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่พีหน้าเพจ Facebook ผมชื่อพี่พีทคาดู Channel ผมทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันเลยพี่พี
อืมสุดยอดจับมือหน่อยไม่ได้ท่องมานะ
ไม่ทองไม่ทองครับผม
เยี่ยมจริงๆนะครับ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกดติดตามเรามาช่วงนี้เยอะจริงๆครับพี่พี
ถูกต้องฮะตอนนี้ใช่ฮะ
ทั้งใน YouTube แล้วก็แวะเวียนกันเข้ามาเรื่อยๆนะ
คือยอดติดตามเรามากขึ้นจริงๆนะครับต้องขอบคุณทุกเอ่อกำลังใจแล้วก็ทุกความไว้วางใจ
ครับผม ก็ เพราะเดี๋ยวเราจะมีรถ อี วีกันมาด้วย
ว้าวใช่เดี๋ยวมีรถไฟฟ้านะเพื่อนต้องติดตามนะทั้งทั้งเป็นรถสามล้อเล็กนะครับแล้วก็รถสองล้ออาจจะมีรถยนต์ด้วย
ตอนนี้เคลียร์พื้นที่ไปแล้ว
เดี๋ยวกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ตอนนี้ขายโต๊ะสนุกไปแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะขายลูกรักไปแล้วนะครับเรา
ครับ ครับผม มา มาอำลาผม
เราขอพื้นที่คืนนะครับเพื่อเอาสิ่งดีๆมาฝาก
ครับผม
เอฟ ซี กันนะครับผม
ต่อ
อย่าลืมปีใหม่โปรโมชั่นเยอะ
ครับผม
ของแถมมากมายขนาดก่อนปีใหม่เรายังแถมกระจุยกระจายขนาดนี้แล้วน้องเอคิดดูว่าปีใหม่เราจะแถมขนาดไหน
ใช่แล้ว ถูกต้อง จัดไปครับพี่ต้องรีบต้องรีบ
อยากรู้ต้องเข้ามาเลยนะจ๊ะ พวกเรารออยู่ ขอบคุณมาก อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้ะ
แอะละแพะไปก่อนครับผม